ชีวิตผมเริ่มต้นจากคนขับรถพลิกผันจากจุดต่ำสุดมาเป็นเจ้าของธุรกิจติดตั้งเครื่องจักรเติบโตขึ้นมาได้ด้วยศีลห้าที่หลวงพ่อสอนเราทุกๆอาทิตย์ ผมทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทติดตั้งซ่อมบำรุงเครื่องจักรด้วยความที่เราไม่มีความรู้เรื่องช่างเขาก็ให้เราทำงานเป็นคนขับรถก็อยู่ในแวดวงของกลุ่มคนที่เขาดื่มเจ้านายให้เราคอย take care ขับรถพาเพื่อนชาวต่างชาติไปเที่ยวพอเสร็จจากปาร์ตี้ก็พาไปส่งตามอาบอบนวดเราอยู่ในแวดวงนี้มาตั้งหลายปีด้วยความที่คลุกคลีอยู่กับชาวต่างชาติและได้โอกาสฝึกพูดภาษากับเขาทีนี้มีผู้เชี่ยวชาญชาวเยอรมันผมสื่อสารกับเขาได้เขาก็เลยบอกว่าผมประจำอยู่กับเขาพอเขาติดตั้งเครื่องเราก็เข้าไปช่วยเขาทำงานเรียนรู้ศึกษางานเขาด้วยได้วิชาช่างเกี่ยวกับเครื่องจักรติดตัวมาบ้างด้วยประสบการณ์มีความชำนาญแล้วเขาก็เชื่อมั่นเราจากนั้นเขานายเขาก็มอบตำแหน่งให้เป็นโฟร์แมนคุมงานต่างๆอย่างเต็มที่ หน้าที่ตำแหน่งเราที่เขามอบหมายให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้เยอะนี่ตัวเราเองเห็นลูกกับภรรยามาวัดทุกวันอาทิตย์ก็มีติดใจอยู่ว่าทำไมต้องใส่ชุดขาวด้วยทำไมไม่ไปเหมือนวัดอื่นทั่วๆไปแล้วมาเจอพรรคพวกพูดให้เราเขวซึ่งเราไม่ชอบอยู่แล้วก็จะต่อต้านแอนตี้ด้วยความที่เคยชินก็เอาเบียร์มาเปิดกินในวงข้าวลูกเห็นลูกร้องไห้พอรู้ไหมมันเป็นบาปทั้งสุขภาพก็ไม่ดีมันเป็นทางไปสู่อบายภูมิก็เลยละอายใจกับลูกเอาเบียร์ไปเททิ้งบอกตัวเองจะไม่กินเหล้าในบ้านด้วยความที่เราทนความลบเล้าของลูกไม่ได้เลยมาวัดทั้งครอบครัว เข้ามาในวัดตอนนั้นบุญกฐินเรามาดูคนโอ้เรือนแสนแต่พอช่วงนั่งสมาธิเงียบไปหมดเหมือนก็ไม่มีคนในศาลาเลยไม่เหมือนกับที่เราเคยรับฟังมาจากคนอื่นพอเรามารับรู้ด้วยตัวเราเองเราก็เลยรู้สึกศรัทธาทั้งการปฏิบัติของวัดความสะอาดสะอ้านพระเณรมีระเบียบเรียบร้อยทั้งกัลยาณมิตรที่มาด้วยกันทุกคนตั้งใจปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ผมก็เลยรู้สึกดีเหมือนกันนะมานั่งคิดอายุก็มากแล้วยังไม่เคยบวชทดแทนคุณพ่อแม่หลุดจากนี้ไปก็คงจะไม่มีโอกาสได้บวชก็เลยตัดสินใจเข้ามาบวชโครงการ เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบล พอมาเข้าโครงการเราต้องตัดทั้งหมดแม้แต่ของใช้ส่วนตัวตอนแรกก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันเพราะว่าเคยได้ดื่มได้ดูดบุหรี่ก็คือหักดิบตัวเองซึ่งหลวงพ่อก็จะกำชับมากเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตซื่อตรงต่อตัวเองอย่างไปออกสายงานของบางอย่างที่มันเหลือมาจากเครื่องจักรเราจะบอกลูกน้องเลยว่าอย่าไปหยิบเด็ดขาดเราก็จะรวบรวมแล้วเอาไปให้กับทางลูกค้าโดยตรงด้วยความที่เขานายเขารับงานไม่ว่าจะหลักห้าล้านสิบล้านผมก็เป็นคนไปทำงานโดยตัวเราเองไม่คิดว่าเราเป็นหัวหน้างานลูกน้องทำตรงไหนเราไปทำอยู่กับเขาตรงนั้นลูกค้าก็เลยซึมซับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเห็นความสามารถเห็นความทุ่มเทเขาก็เชื่อมั่นที่ตัวผมว่าเราไม่ทิ้งงานเขาลูกค้าประจำยื่นข้อเสนอมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งเขาจะต้องย้ายเครื่องจักรทั้งโรงงานเลยสนใจไหมลาออกมาทำเดี๋ยวพี่ป้อนงานให้คิดอยู่พอสมควรเราจะเอาทุนที่ไหนเราจะเริ่มต้นยังไงกัลยาณมิตรก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจเงินทุนจะเริ่มยังไงเราต้องเชื่อมั่นในผลเอาประสบการณ์ไปทำหน้าใสเดี๋ยวเงินมันมาเองลูกก็เริ่มโตขึ้นค่าใช้จ่ายมากขึ้นเงินเดือนเราก็ยังเหมือนเดิมไม่พอเป็นไงเป็นการลาออกไปเปิดบริษัทตัวเองดีกว่า มันไม่ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีเงินทุนแล้วจะออกมาทำจ่ายค่าแรงลูกน้องมันก็แทบจะหมดแล้วแล้วรถเราก็ไม่มีตอนนั้นใช้รถเครนหนึ่งร้อยยี่สิบตันราคาเช่าเหมาก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเราก็ต้องจ่ายเงินสดแต่รู้ไหมว่าเหมือนกับบุญจัดสรรด้วยความที่เราเอาธรรมะของหลวงพ่อมาปฏิบัติเรื่อยๆบริษัทพวกรถเครนร้านค้าวัสดุสิ้นเปลืองเขาก็เชื่อมั่นเราเขาให้เครดิตเราใช้ล่วงหน้าก่อนก็เลยมีเงินมาหมุนมีเงินลงทุนซึ่งผมเชื่อมั่นส่วนหนึ่งก็คือบุญที่เราตั้งใจบวชเรียนรู้ศึกษาธรรมะกับหลวงพ่อทำให้ผมหลุดพ้นจากวงเวียนอบายมุขเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จด้วยความตอนที่เราบวชเราต้องปักกลดนอนซึ่งอาคารก็ยังไม่เสร็จแต่เราก็ยังได้ใช้แล้วเราก็เห็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมทำบุญคือได้ใช้จ่ายจริงสร้างเป็นถาวรวัตถุจริงเรามาเห็นตรงส่วนนี้เราก็เลยยิ่งตั้งใจอยากจะเป็นประธานกฐินตั้งแต่เป็นลูกจ้างขละพอเราเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจมีเงินอยู่ในกระเป๋า สาม เอส ตัดใจแบ่งมา หนึ่ง เอส มาทำบุญลองประธานกฐินอาคารพระผู้ปราบมารอยากให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ถึงจะเป็นเงินมากสำหรับเราแต่พระที่วัดเราก็มีเยอะอยากให้พระท่านได้มีอาคารที่พักได้เรียนรู้ศึกษาธรรมะสืบทอดพระพุทธศาสนาก็เลยตั้งใจร่วมทำบุญกฐินใหญ่กับหลวงพ่อเป็นผลสำเร็จจัดพิธียังไม่จบเลยมีลูกค้าทางญี่ปุ่นที่ร่วมงานคุกคีกับเราพอรู้ข่าวว่าเราออกมาตั้งบริษัทเขาติดต่อมากันเยอะเลยซึ่งก็ได้งานมามากมากกว่าที่เราทำไปหลายหลายเท่าทำให้ผมหลุดพ้นจากความลำบากมาได้ชีวิตก็เจริญขึ้นเรื่อยๆขอขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้ธรรมะดีๆให้ตัวอย่างที่ดีให้โอกาสชีวิตของผมได้เข้ามาบวชก็ด้วยคำสั่งสอนของหลวงพ่อเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของชื่อเสียงบริษัทที่มีมาต่อเนื่องทุกวันนี้ครับ